ทุกคนตื่นเช้ามา ขอให้กายนี้นะคะเป็นเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเนี้ยเป็นเซลล์ใสประกายพลึก เป็นเซลล์ใสประกายพลึกเซลล์ทุกเซลล์ fresh สดใสสดชื่น ร่าเริงเบิกบาน เซลล์นี้เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยความผาสุกชีวิตเป็นเรื่องง่ายๆ สบายๆนะชีวิตเป็นเรื่องที่ดีๆ เป็นเรื่องที่เป็นมงคลนะคะ มงคลใดในจักรวาลนี้เกิดขึ้นในชีวิตฉัน มงคลใดในสากลจักรวาลแห่งนี้ จงบังเกิดปรากฏในชีวิตฉัน สิ่งดีๆ บังเกิดปรากฏในชีวิตฉัน เรื่องราวดีๆ บังเกิดปรากฏในชีวิตฉัน อย่างอัศจรรย์อย่างปาฏิหาริย์ทุกลมหายใจของฉันคือปาฏิหาริย์ทุกลมหายใจของฉันคือความอุดมสมบูรณ์ ทุกลมหายใจของฉันคือความเป็นไปได้ของจักรวาล ทุกลมหายใจของฉันคือสิ่งดีๆ ผู้คนดีๆ สถานการณ์ดีๆ เหตุการณ์ดีๆ เข้ามาในชีวิต ชีวิตฉันได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลจากทุกทิศทางเสมอ ฉันกับจักรวาลเป็นหนึ่งเดียวกัน ฉันรักจักรวาลจักรวาลรักฉัน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน เงินคิดถึงฉัน เงินวิ่งเข้าหาฉันตลอดเวลา ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันกับเงินเป็นหนึ่งเดียวกัน ฉันคือเงิน เงินคือฉันนะคะ นี่คือโฟลว์ของความสำเร็จนะคะ พูดสิ่งที่ดีกับตัวเอง คุณจะกลายเป็นสายเสก